งูพิษ assemble ตึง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 ไอ้เหี้ยใครขยับมึงมึงมึงเงียบเงียบ
Oh shit, here we go again.
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม
อู้อู้อู้
พี่ตรงนี้เลยพี่รวมนี่เลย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 
อีกแล้วเหรอ
นี่เลยนี่เลย
อีกแล้วเหรอ
เต่าใช่ไหมครับ
นี่เลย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  ไม่พูดนะไม่พูดนะโอเคนะ
ว่า
ไม่เป็นไรหรอกพี่จอยเขา
เนาะรู้กันรู้กันจบเกมเลยหกนาทีไปพี่เราไม่ไม่พูดเลยนะหกนาที ปั่นเลยปั่นเลยเคเคเคมึงปั่นก่อนเคปั่นเลยเคปั่นเลย
เราจะอยู่ตรงนี้กันหกนาทีจริงๆเหรอ
เออ มาดูกันซิว่าพี่จอยนี่จะสามารถแบบว่าเป็นแม่งูได้หรือเปล่านะ
ทรัฟเฟิล
ไอ้ไอ้ไม้มึงจะเข้าโบสถ์มาทำไมเนี่ย
โอ้เอาโทษเอาพี่แล้วผมต้องไปอันไหนอะ
มันอยู่ในโบสถ์
เดี๋ยวก่อนนะ นี่คืออะไรกูงง
เฮียไหมมึงอย่าแปลงเป็นอันนั้นดิไอ้เฮียเดี๋ยวพี่จอยเขาก็รู้หรอก
เฮ้ยพี่จอยกูว่าพี่จอยไม่รู้หรอกเชี่ยไปวันนั้นอะจริงเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปล่อเองโอเคปะ
What the fuck
เฮ้ยกูเห็นพี่จอยแล้วกูเห็นพี่จอยแล้วกูเห็นพี่จอยแล้วไอ้เคกูเห็นพี่จอยแล้ว
พี่จอยพี่จอยมาแล้ว
ต้องต้องแยกต้องแยกจากโบสถ์แล้วว่ะไม่ไหวว่ะ
ไอ้ไม้
ไอ้เค
ขึ้นไปอยู่ตรงไหนกันวะ
มึงอยู่ไหนวะ
เชื่อกูเดี๋ยวกูเป็นรูปปั้นเอ้ยเชี่ยลืมปิดไมค์เชี่ย ใกล้ยังใกล้ยังอันนี้ห้าสิบนะ
กูจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
แล้วตะกี้ใครแปลงร่างมาขี่กูเนี่ย
จริงปะ
แต่ตัวนี้
อย่านะอย่าขยับมึงอย่าขยับ
นิ่ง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  ไอ้เชี่ยรู้ได้ไงวะรู้ได้ไงไอ้เหี้ยตายทีละสามคนค่ะ
กูถามจริง กู ฮะมึงทำอะไรกัน มึงตั้งนานแล้วมึงไม่ขยับตัวกันเลย
ขยับก็รู้ดิพี่
กัดฟันฝืนทน
พี่จอยรู้ได้ไงอะมีคนดูไปฟ้องหรือเปล่า ใครไปฟ้องบอกกูมาใครไปฟ้อง
ก็แย่แล้วบ้าบอ
อุตส่าห์กัดฟันฝืนทนกันดิลุกขึ้นมาก่อนกันดิ
สุดยอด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 เราไปรวมตัวกันที่ใหม่พี่เราไปตัวที่ใหม่ไอ้ฮาจริงฮา
กูหากูหาตรงนี้แม่งแตกทีเดียวสามคนแหละ
คือจอยมีท่าใบมีดหมุนควงสว่านไงพี่บรึบ
พี่มารวมตัวได้เวลารวมตัว
พบอีกแล้ว
รวมพี่รวมตัวรวมตัวโอเคโอเค
ตามไม่ทันนะตัวเนี้ย
มึงมึงมึงต้องไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวต่อเวลาก่อนไอ้ไม้
โอเคโอเคโอเคต่อเวลาบูลลี่ต่อเวลาบูลลี่แต่จริงกูว่าไม่ต้อง
ไอ้ไม้มึงต่อเวลาก่อน
ไปรวมกันตรงไหนเนี่ย
เล่นกันเลยนะกูว่ากูว่าไม่ต้องเล่นเลยแปลงร่างเดียวเลยเหี้ย
ต่อต่อเวลามึงต่อเวลาก่อนต่อเวลาตรงติงก่อน ไอ้เหี้ยไปต่อคนเดียวเลยไอ้ไม้มึงออกมาดิ
เออ
เร็วเร็วเร็ว
อะไร
มึง
เร็ว
อะไร
มึง มึงก็บอกหน่อยก็ได้ว่ามันมาไอ้เหี้ยอะไรไอ้มึงจะเข้าไปคนทำเชี่ยอะไรนะ
ฮะเข้ามาทำอะไรอ่ะเป็นพระเอกเหรอจ๊ะ ใกล้ๆตรงนี้ก็นั่งไปก่อนดิ
ไม่นะ
อยากเป็นพระเอกไอ้แต่
ในหัวใจเธอ แลกไปคนละท
ไอ้ไม้ ไม้
ี
ขอบคุณครับ
แลกไปคนละทีอ่านั่งต่อเลยละกัน
ตรงนี้ปะผมว่าตรงนี้ได้ทุกคนตรงนี้ฮายังเห็นผมปะ
โอ้ อะ ไม่เห็น
นี่ไงพี่ข้างหน้าพี่อะข้างหลัง
ไม่นะ
คนนี้เก่งนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่นี่
ไม่ช่วยหน่อยนี่
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาไม่ช่วยกูก่อนไอ้เหี้ย
ช่วยยังไงพี่จอยเฝ้าอยู่
ยี่สิบวิแล้ว
เฮ้ยลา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 
กูอยากไปเล่นด้วย
แตกนะ
ไอ้ไม้
สิบสองวิสิบสองวิเร็วเร็ว
ช่วยได้ช่วยได้ตรงนี้ช่วยได้เร็วเร็วเร็ว
เออไปช่วยให้เคดีหกวิแล้ว
หกวิหกวิไอ้เหี้ยเกือบตาย
เออเออมึงใจเย็นไอ้ชายไอ้เคตามกูมาเคตามกูมา กูมีที่แล้ว
โอ้ยอีกนิดเดียวเอง
แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึง
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยเออเดี๋ยวกูพากูพาไปที่พี่อังรออยู่แล้วพี่อังรอตรงนั้นละ
กูกูไม่ได้หรอกกูพันยาอยู่
ไอ้นี่ก่อนต้องเล่นสี่คนต้องเล่นสี่คน
เอาไปแล้วแล้วพี่
มาไอ้ไม้มาไม่ได้ชิบหาย
ไอ้ไม้ไปไปไป ไปช่วยกันนี่ก่อนไปช่วยกันนี่ก่อนมึงล้มได้อีกรอบปะ
ได้ได้อยู่ได้อยู่
เออไปช่วยกันนี่ก่อนเอาเอาเอามาให้หมดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ไม้แต่ว่าเวลามันจะหมดนะมันต้องต่อเวลาตรงตีนหน่อย
เฮ้ยไม่กูว่าเอาเอาเวลาเอาเวลาเหลือแค่นี้มึงกูตีแค่นี้แหละไอ้เหี้ยนางคนนี้ไม่รอดไอ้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 เคมาเคมาพี่อังพี่อังพี่ไอ้เคมาเอามา
อะไร กูยังไม่ปั่นเครื่อง
อ่าอ่าเคมางั้นเรารอแค่นี้เกิดเคเคมา เคหันซ้ายมาไอ้เหี้ย
แป๊บนึงพี่พี่ผมหนีหนีอ๋อเห็นละเห็นละ
บัง
เห็นละ
<laughs> โอเคนะโอเคนะ
เฮ้ย
ล้มอยู่ล้ม
นี่กูปล่อยให้แล้วนะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เอ๊ะ
ไปไปทำมาหากินที่
ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
เย้
เอ๊ะ
มันขยับ
เอ๊ะ
เอ้าเหี้ย
ตาลอยขึ้นฟ้าเฉยเลย
ลอยไปดาวอังคารพี่จอยพี่จอย
ไอ้นี่แม่งโลกเกินไอ้เหี้ย
มีแวะเก็บเหรียญด้วยอ่ะ <laughs> มีคนแวะเก็บเหรียญด้วยอ่ะ
จอยพี่จอยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ฟ้าช่วยกูด้วย
อาจ้าจ้าจ้า
ไอ้เหี้ยแม่งเต็มไปหมดเลยพี่อังอยู่ไหนฮะพี่อังอยู่ไหนพี่อัง
ไม่ต้องต่อเนี่ย
แย่แล้ว
ตีงูพิษ assemble ตึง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 
กูกระตุกกูกระตุกกูกระตุก
โอเคพี่เฉยเฉยเอ้ยสวยสวย perfect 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 แคนดี้อยู่ไหนแคนดี้ไป
โอเคโอเคโอเคได้ละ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 
assemble แล้วแคนดี้ นี่มาให้ได้นะเรารอการลงตัวของนายอยู่นะหมากลุกอะไรมีคิงสองตัวได้อยู่
<laughs> ไม่ช่วยแคนดี้หน่อยเหรอ
เครื่องจะเสร็จแล้วเครื่องนึงอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
แม่ง
มึงเราจะเราจะสวดยังไงห้าเครื่องเสร็จวะ
นั่นน่ะดิ
ไอ้ไม้สามสิบวิเร็ว
ไอ้เชี่ยยังไม่ไม่ได้แม้แต่ครึ่งหนึ่งเลยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาหาว่าผมไม่ตั้งใจเล่น เฮ้ยผมผม
สวดจนนาทีสุดท้าย
ผมซ่อมอยู่ครับผมซ่อมอยู่ครับ
อะไอ้ไม้เคยตั้งใจเล่นด้วยเหรอ
ผมซ่อมอยู่ครับ อ้า อ้า
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เครื่องนึง
ไม่หายไปไหนวะ หายไปไหนวะ
เออต่อเวลาเป็นที่สอง
หาย
อ้าไม่นะ
นาที
หายไปไหน
เจ้าแหนมตุนจิ๋วไม่เนียนอ้า ช่วยเขาช่วยข่อยแน่ช่วยข่อย
เราอ่ะเป็น
ไป
คนมีค่าหัวนะ
ถึงร้อยล้านเบลีไหมพี่
ช่วยตาย
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
เออพี่สวยไอ้พี่ลอยโคตรสูงไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โบะโบะ เสียงเสียงดังโบะเลยเมื่อกี้
เป็นกูแทน
เอาเอาไอ้ไม้รอดเหรอ
พี่อันผมจะไม่ทำให้เขาได้ค่าหัวผมพี่ เออคนที่ให้ค่าหัวผมอะถ้าผมรอดขึ้นมาเอามาคืนผมนะ
เออ
ลาก่อน
ไอ้ไม้คนเดียว
อ่ะพี่ผมพี่อังผมให้พี่อังตัดสินใจนะระหว่างชีวิตพี่กับที่พี่เอาพี่ดอยพี่จอยจะได้ตังค์พี่คิดว่าไง
ไง
ไม่มึงเห็นพี่อัง
โอ้โหมึงไงชีวิตีกูกับ
ม ค่า
แค่นั้นเหรอ
น้อยกว่าหนึ่งร้อยดาวมึงเห็นพี่อังมีค่าน้อยกว่าหนึ่งร้อยดาวความเป็นพี่น้องความเป็นตี้งูพิษมิตรภาพที่สั่งสมมาหนึ่งปีมีค่า
ผม
ไปไหม
เท่ากับ
ผมไม่คิดเลยว่าหนึ่งร้อยดาวทำให้พี่จอยเปลี่ยนเป็นคนแบบนี้
ร้อยดาว
ไหม
พี่
ปล่อยปล่อยกูตายปล่อยกูตาย
หนึ่งร้อยดาวเหรอ
พี่จริงๆตอนเนี้ยพี่จอยพี่จอยกำลังเอาความสัมพันธ์ของเรามาล้อเล่นด้วยเงินหนึ่งร้อยดาวพี่อัง
ปล่อยกูตายปล่อยกูตายไปปล่อยกูตายไป
ไม่อยากจะเชื่อ
เออ
พี่จอยจะไม่มีทางได้หนึ่งร้อยดาวจำไว้ ไม่มีทาง
ไม่ มึงแม่ง เห็นพี่อังมีค่าน้อยกว่าหนึ่งร้อยดาว
เอ้ยเอ้ย
สองร้อยดาวโอ้โห
เอ้ย
จบแล้ว
แล้ว
โทษทีนะหนึ่งร้อยดาวนะแกไม่ได้หรอก พี่ผมถามจริงพี่จอยเฝ้าขนาดผมพี่ผมเอาอะไรพี่เอาตัวเองไปตายเลย เจ้าเชื่อเลยแฮกแบบวอ ไปพี่ไป ต่อเลยรวมเลยรวมร่างเลยไม่รู้
ฟิวชั่นนะ
รวมร่างกันอีกแล้วเหรอ
Hi.
ฟิวชั่น
ตีกูพิษแอสเซมเบิล
อีกแล้วเหรอ
ตาวตาวตาวตาดาวกดชิปค้างไว้ชิปค้าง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 
เฉยๆกัน
อยู่เฉยๆอย่าขยับกดชิปค้างไว้
อย่า
อย่าอย่าอย่าอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
บอกว่าอย่าตัดไง
อย่าหมุนดิอย่าหมุน
ผมว่าเราเราปล่อยไหมเราปล่อยไหมปล่อย ปล่อยไป ปล่อยไปอย่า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 ให้มันชนไอ้เหี้ยใครขยับมึงมึงมึงเงียบเงียบ
มันยิงไม่
นี่นี่มึงเงียบ
แอปเปิลเป้ามาตรงไหนอีกวะเนี่ย
ตัวใครขยับ ไอ้เหี้ยผีมึงเข้าแล้วไง
เทียนหนึ่งด้วย
เฮ้ยทำทำเป็นรูปดาวป่ะเราทำรูปดาวป่ะ
เฮ้ยได้เหรอ
ได้ได้นี่ไอพี่เอาอ่านี่นี่นี่เออนี่ไงนี่นอนไปดาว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 ได้
ได้ได้เดี๋ยว เร็ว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 เฮ้ยมึงเอาตรงๆหน่อยตรงๆหน่อยโอ้ยไข่วะ
โอเคเออนี่นี่เออเออเออโอ
อ่า
เออเออเออ
เคนอน
มาแล้ว
Oh shit, here we go again.
ไปไหน
อ่ะพี่ยังอ้อมไปแล้ว
มีตัวเล็กด้วยอะ
อุ้ยเชี่ย
ไม่มีประตู
มีตัวเล็กด้วย
เฮ้ยประตูไม่มีได้ไงอะพี่
นี่แน่
โคตรเนียนแต่ว่าพี่อังไม่ไปทางหาตัวเจอจะอยู่ตรงนี้จนจบเกมเลย
ไหม
ป้าละป้าเอาไม่เห็นแล้วครับ
มามีคะ
มาค้ามาค้ามา
มามี เห็นหนูไหมมามี
ยากจังวะ
โอ้อะไรได้วะ
เราจะไปอยู่ตรงไหนดีคะ
มามีมาทางนี้
กูเจอ
หนูมีเพื่อนตรงนี้
กูเจอเฮียอะไรก็ไม่รู้
เพื่อนหนูอยู่นี่กันมามี
เอาไอ้เหี้ยจะส่งอยู่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยป้ามา
ไปไหน ไปไหน
นี่นี่มานี่มานี่มานี่
ฉันก็ไม่ง่ายนะเจ้าแก่
นี่นี่มาล้อมวงกัน
อุ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยหลุดหลุดชิ้นส่วนหลุดไอ้เหี้ยชิ้นส่วนหลุด
ฐานฐานหลุด ฐานหลุดมันไปไหน
อ้าว
ชิ้นส่วนหลุดพี่อ้าวอ้าว
เฮ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย้
อุ้ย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 
ไม่ได้แค่นี้ขอโทษ
อ่ะอ่านี่แน่
เจออะไรวะใครบาดเจ็บมาวะ
นี่แน่
ไม่
กลับบ้านเร็ว
อุ้ยไม่ติด
สวยสวยโอเคตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โอ้ย
เลยอ่ะโอ้
โอ้
เออกูต่อเวลาตรงติงให้ละ
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ต่อ
ไอ้เคไอ้เปรตมึงมาตรงนี้มึงจงใจใช่ไหมมึงจงใจ ไอ้ มึงจงใจให้กูโดนใช่ไหมไอ้เค มารับผิดชอบกูเดี๋ยวนี้เลยนะมึงมาชอบกูเดี๋ยวนี้เลยนะ